สวัสดีครับ อยู่ผมชวนรถกับข้าวนะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ก็บรรยากาศสายๆครับ แต่ว่าวันนี้มันครึ้มๆนะ ครึ้มๆเหมือนเดิมครับเฮ้ยแสงกำลังจะออกแล้วนะครับนี่เห็นแสงดวงอาทิตย์ลำไรลำไร นะครับ วันนี้ก็มีเมนูนะครับ เหมือนเดิม วันนี้มาแนวบะหมี่หน่อยนะครับ นี่เรามาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหม เห็นบะหมี่ไหมครับ นี่เป็น บะหมี่หมูซอสถั่วดำนะครับ ผมอันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะนะครับก็เพิ่งมาไม่รู้มาน่าจะมานานแล้วนะผมก็เพิ่งเห็นนะ มาลองดูครับนี่ครับ คนคนกันนะครับ เอ๊นะครับ ซอสน่าจะชุ่มแต่แต่บะหมี่นะครับ ออกแข็งๆนะนิดนึง นะครับ ไม่เป็นไร เฮ้ยยังนมอยู่นะครับ คนซอสดีๆนี่นะครับ ยำซอสดีๆ อ่า เอาประมาณนี้แล้วมั้งอ่ะไม่ไหวแล้วครับ หิวข้าวแล้ว นี่ครับผม อืม ออกหมูเทอริยากินะ จะไปแนวนั้นนะครับหวานหวาน หอมหอมหน่อย โหดีครับ แต่รสชาติไม่จัดนะดูบางๆหน่อย โอเคใช้ได้ครับ